ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ใช้เงินแบบเดือนชนเดือน คุณบริหารเงินไม่เป็น จนคุณไม่มีเงินเก็บ หรือว่าคุณอยากจะลงทุนอะไรบางอย่าง แต่คุณก็ไม่รู้ช่องทาง คุณรู้ไหมคะว่าครูเก๋มีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่ง เป็นของคุณจิมคิมค่ะ เขาเติบมาในครอบครัวยากจน และเขาต้องดิ้นรนเพื่อหาเลี้ยงตัวเองไปวันๆ ก่อนที่เขาจะไต่เต้าจนกลายเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างมหาศาล ใช่แล้วค่ะ ครูเก๋กำลังพูดถึงหนังสือที่มีชื่อว่า จงคบค้ากับความร่ำรวยค่ะ หนังสือเล่มนี้ได้พูดถึงคุณสมบัติของเงินเอาไว้อย่างละเอียดเลยนะคะ สาเหตุที่คุณไม่รวยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณยังไม่รู้จักกับเงินอย่างดีพอ จิมคิมเขาได้เขียนเอาไว้ เขาเปรียบเทียบเงินเปรียบเสมือนกับบุคคลค่ะ บุคคลที่มีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเอง ถ้าเกิดว่าเราเอาใจใส่ เราระวังเกี่ยวกับการใช้เงิน เงินก็จะซาบซึ้ง และก็ชักชวนเงินอื่นๆ ให้เข้ามาอยู่ในกระเป๋าของเรานั่นเองค่ะ ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าเงินนั้นมาด้วยวิธีการทุจริต เราใช้จ่ายออกไปอย่างสุรุ่ยสุร่าย เราไม่รู้จักวางแผนในการใช้เงิน เงินก็จะหนีหายไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน และการสร้างความวอดวายจะเป็นบทลงโทษที่ต่อเนื่องมาจากนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ เราลองมาดูว่าแล้วเราจะทำความรู้จักกับเงินให้ละเอียด ทำความรู้จักกับเงินในด้านต่างๆได้อย่างไรได้บ้าง เราต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงความหมายของเงิน เข้าใจว่าเงินขับเคลื่อนอย่างไร เข้าใจว่าทำไมเงินถึงหายไป และเงินที่หายไปนี่ไหลไปอยู่ที่ไหน และเงินทำหน้าที่อะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองมาฟังกันเลยนะคะ จิมคิมเขาได้เปรียบเอาไว้ว่าเงินก็เหมือนกับบุคคลค่ะ บุคคลที่มีความคิด มีอารมณ์ มีความตั้งใจไม่ต่างไปจากคนเลยค่ะ คงจะเป็นเรื่องยากที่ใครจะยอมรับ เพราะบุคคลหมายถึงตัวคนใช่ไหม แต่พอมีคนมาบอกว่าเงินก็เปรียบเสมือนคน หลายคนก็อาจจะงงว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง ซึ่งแต่ละคนถ้าพูดถึงแล้วย่อมมีความคิดเป็นของตัวเอง แต่ว่าเงินไม่มีความคิดค่ะ เงินไม่ได้มีความคิดเป็นของตัวเอง เคลื่อนที่ก็ไม่ได้ เป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่ประกอบขึ้นจากตัวเลข จึงเป็นเรื่องยากที่จะทำให้คนน่ะรู้สึกได้ว่าคุณจะเอาเงินมาเปรียบว่าเงินเป็นคนน่ะมันเป็นไปไม่ได้ แต่ในทางธุรกิจนะคะ ทางบริษัทเขาถือว่าเป็นบุคคลประเภทหนึ่งเลยทีเดียว เขาเรียกกันว่านิติบุคคลค่ะ คำนี้มีบุคคลอยู่ด้วย นิติบุคคลสามารถฟ้องร้องและก็ถูกฟ้องร้องได้ และก็สามารถร่วมมือเจรจาต่อรองรวมถึงคัดค้านเสมือนเป็นบุคคลบุคคลหนึ่งได้เช่นเดียวกัน เห็นไหมล่ะคะว่าหากจะมองให้ลึกซึ้ง เงินก็ถือเป็นบุคคลที่เห็นได้ชัดและก็เป็นรูปธรรมกว่านิติบุคคลซะด้วยซ้ำ เงินบางประเภทชอบอยู่รวมกับผู้คน และเงินบางประเภทก็ชอบอยู่แบบหลบๆซ่อนๆค่ะ เงินแต่ละประเภทจะกระจัดกระจายไปตามที่ต่างๆที่ตัวเองชอบ และก็จะมารวมกันตามกระแส เงินชอบอยู่กับคนที่ยอมรับในคุณค่าของตัวเอง และเงินก็จะนำพาความวอดวายไปสู่คนที่ใช้จ่ายอย่างเกินตัว ไปสู่คนที่ใช้จ่ายอย่างสะเพร่า ไปสู่คนที่ใช้เงินตามอำเภอใจนั่นเองค่ะ และพอคุณรวบรวมเงินก้อนใหญ่ได้เมื่อไหร่ เงินก้อนนั้นก็อาจจะสูญเสียไปในพริบตา ถ้าเกิดว่าคุณไม่คอยที่จะดูแลอยู่เคียงข้าง ให้เงินของคุณออกลูกออกหลาน หรือพูดง่ายๆ ถ้าเปรียบเป็นภาษาของเงินที่เข้าใจง่ายก็คือให้เงินมันมีดอกเบี้ย ให้เงินมันสามารถงอกเงย นั่นหมายความว่าคุณเองจะต้องดูแลเงินให้เหมือนกับการที่คุณดูแลบุคคลหรือว่าดูแลใครสักคนนั่นเอง มาถึงตรงนี้นะคะ คำที่บอกว่าเงินเปรียบเสมือนบุคคลนั้น ก็ย่อมไม่แปลกแล้วใช่ไหมคะ เราจึงมาดูว่าถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงเรื่องของความมั่งคั่ง เรื่องของการใช้เงิน หรือว่าให้เงินเป็นบุคคลที่มีอารมณ์เป็นของตัวเอง มันจะเป็นอย่างไรได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น บางคนรักเงินมาก ก็จะเก็บเงินไว้แต่ในบ้าน แต่ถ้าเงินนั้นมีโอกาสได้หลุดรอดออกไป คุณรู้ไหมคะ มันก็จะเหมือนกับการที่เราเลี้ยงลูก แล้วเราไม่เคยให้เขาออกไปเปิดหูเปิดตาที่ไหนเลย ถ้ามีวันหนึ่งที่เขามีโอกาสได้ออกไป รับรองค่ะ อาจจะบางคนอาจจะกระเจิดกระเจิงไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกกับเงินอื่นๆว่า เจ้าของเป็นคนขี้เหนียว คนที่ไม่ยอมใช้เงินคือเจ้าของเงินเป็นคนขี้เหนียว เป็นคนงก หรือบางทีก็คือเป็นคนประหยัด ก็อย่ามาอยู่ด้วยเลยเป็นอันขาด เหมือนกับว่าเงินมันก็จะบอกกันต่อๆว่าอย่ามาอยู่กับคนนี้นะ เงินไม่ชอบคนที่ไม่ช่วยเหลือหรือไม่เคารพตนเองค่ะ เงินชอบอยู่กับคนที่พยายามที่จะหาเงินเพิ่ม เงินชอบอยู่กับคนที่มีโอกาสที่จะกลายเป็นเศรษฐี และเงินก็จะซาบซึ้งเมื่อเขาได้รับการดูแลเป็นอย่างดี และถึงเมื่อนั้นค่ะ เงินก็จะชักชวนให้เงินอื่นๆเข้ามาหาเจ้าของด้วยเช่นเดียวกัน แต่ในทางกลับกัน หากเจ้าของเงินนำเงินไปเล่นการพนัน นำเงินไปซื้อเหล้า นำเงินไปซื้อสิ่งของที่ไม่ดี เงินก็จะทอดทิ้งเจ้าของไปอย่างไม่ใยดีเช่นเดียวกัน โอ้โห ครูเก๋ว่าผู้เขียนนี่ช่างเปรียบเทียบได้อย่างลึกซึ้งและเห็นภาพที่สำคัญเข้าใจง่ายมากๆค่ะ มันทำให้เราไม่อยากที่จะวางหนังสือเล่มนี้ลงเลยค่ะ อยากจะอ่านแล้วก็เข้าใจเนื้อหามันต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาฟังกันต่อเลยนะคะ เนื่องจากว่าเงินมันมีตัวตน และเงินก็เป็นมีอารมณ์เป็นของตัวเอง จะรักมากจนยึดติดเกินไปก็ไม่ได้ เวลาที่ได้กอดก็จงกอดให้หนำใจ เวลาที่จะต้องปล่อย เราก็ต้องตัดสินใจที่จะปล่อยค่ะ เราจะยึดติดตัวเองหรือว่าตัวหลักเลยไม่ได้ เราจะต้องเคารพ เราจะต้องขอบคุณเงิน คนที่มีหัวใจแบบนี้ เงินจะให้โอกาสที่จะเข้ามาอยู่ใกล้คุณ เข้ามาปกป้องคุณ แล้วก็มาอยู่เพื่อให้คุณใช้จ่ายนั่นเอง เงินเองนะคะ ก็พร้อมที่จะดูแลคุณเสมอเช่นเดียวกัน โชคดีที่เงินน่ะ มันไม่มีความรู้สึกฝังใจ เพราะฉะนั้นมันจะไม่สนใจกับพฤติกรรมที่ผ่านมาเมื่อวานของคุณค่ะ เงินมันไม่จดจำอดีต หากคุณเคารพเงินนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เงินจะลบเลือนทุกอย่างที่คุณเคยทำในอดีตค่ะ คุณจะต้องยอมเคารพตัวคุณเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นขั้นแรกคุณต้องยอมรับก่อนว่า ให้คุณคิดเสมอว่าเงินก็คือบุคคล คุณปฏิบัติต่อเงินให้เหมือนกับคุณปฏิบัติต่อเพื่อน หรือว่าคนที่คุณรัก คุณต้องคอยแบ่งปันมิตรภาพดีๆให้ เมื่อเงินเริ่มประทับใจในตัวคุณ ทีท่าของเงินก็จะเปลี่ยนไปค่ะ คุณอย่าใช้เงินก้อนเล็กก้อนน้อยอย่างมั่วซั่วนะคะ แต่คุณจะต้องใช้เงินก้อนเหล่านั้นไปกับสิ่งที่มันเหมาะสม คุณต้องซื้อในสิ่งที่จำเป็น ไม่ใช่ว่าใช้จ่ายเกินตัวเพื่อที่จะเอามาโอ้อวดให้เพื่อนรู้ แต่ว่าคุณจะต้องพาตัวเองไปซื้อในสิ่งที่จำเป็น หรือสรรหาในสิ่งที่ดี พาตัวเองไปอยู่ในสิ่งที่มันดีๆ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เจ้าของได้มีการใช้เงินออกไป และได้รับมาในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เมื่อนั้นล่ะค่ะ เงินจะปกป้องและก็จะรักเรา เงินที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี จะเรียกเพื่อนๆของเงินให้เข้ามาอีกค่ะ เงินจะไม่ใช่ทาสของเราอ่ะจะไม่ใช่ทาสของเงิน และเงินก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นทาสของเรา ต่างฝ่ายอยู่ในฐานะที่ต้องเคารพยกย่องแล้วก็ชมเชยซึ่งกันและกัน โอ้โห ถ้าเปรียบไปแล้วนี่เปรียบว่าเงินเป็นเพื่อนได้เลยจริงๆนะคะเนี่ย และนี่แหละค่ะเป็นที่มาที่จะทำให้เราเกิดความมั่งคั่ง นอกจากนี้นะคะ เงินที่ทำให้เราเกิดความมั่งคั่ง ก็ยังทำให้คนเกิดความฉิบหายได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่นเงินที่ไหลเข้าในกระเป๋าเศรษฐีใหม่ หรือผู้ที่มีอำนาจ เขาก็จะใช้วิธีการบางอย่างที่ได้มาด้วยการผิดกฎหมาย เช่นอาจจะได้มาด้วยการลักขโมย ได้มาด้วยการคดโกง ได้มาด้วยสิ่งที่ไม่สุจริต เงินเหล่านี้ค่ะก็จะคอยแหกคุกหนีอยู่ตลอดเวลา ก็คือเขาก็จะกลับมาเล่นงานเจ้าของเขานั่นเอง ก่อนที่จะหนีหายไปจากชีวิต เขาก็จะคิดว่าได้มาโดยไม่ถูกกฎหมาย สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ มันจะย้อนกลับมาเล่นงานเจ้าของของมัน ก่อนที่มันจะหนีหายไปอีกครั้ง คุณต้องลบความคิดที่อยากจะได้เงินจากวงการธุรกิจมืดไปให้หมด วินาทีนี้คุณต้องคิดว่าเงินมันคือบุคคล เส้นทางที่จะทำให้คุณร่ำรวยก็คือคุณจะต้องได้มาด้วยความสุจริต หามาด้วยความชอบธรรม และเก็บรักษาเขาและใช้เขาให้เกิดประโยชน์ คิดซะว่าเงินคือเพื่อนของคุณ ตอนนี้ถ้าคุณเห็นเงิน คุณจะต้องรู้สึกยินดีปรีดา คุณจะต้องรู้สึกว่าคุณจะต้องใช้เขาเป็นอย่างดี ใช้เขาให้เกิดประโยชน์ และก็ไม่มองเขาแบบทิ้งขว้าง คุณจะต้องเห็นคุณค่าของเงิน และที่สำคัญ คุณจะต้องไม่ยินดีกับการที่คุณจะได้เงินมาด้วยเส้นทางที่มันไม่สุจริต พออ่านมาถึงตรงนี้แล้วครูเก๋รู้สึกว่ามันยังมีเนื้อหาในเล่มนี้อีกหลายอย่างที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่ว่าคลิปมันคงจะยาวเกินไป คงจะยุติเอาไว้เท่านี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวครูเก๋จะมาต่อให้ในครั้งหน้านะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการพัฒนาตนเอง เรื่องของอาหารสมองรวมถึงการสรุปหนังสือที่มีสาระและมีประโยชน์แบบนี้ค่ะ มีโอกาสครูเก๋ก็จะมาลงคลิปแบบนี้ให้ใหม่ ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาฟังแล้วชื่นชอบ หรืออยากจะให้ครูเก๋มาเล่าเกี่ยวกับเรื่องอะไร หรือว่าอยากจะมีข้อคอมเมนต์ข้อเสนอแนะอะไร พิมพ์มาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ ขอบคุณที่กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชั่นค่ะ สวัสดีค่ะ